สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมี iPhone 2 รุ่นนะครับที่จะมาเปรียบเทียบทั้งสเปคแล้วก็ราคาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อรุ่นแรกนะครับเป็น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2020 นี้เลยนะครับก็คือ iPhone SE 2 หรือว่า iPhone SE ปี 2020 นั่นเอง ซึ่งความน่าสนใจของ iPhone รุ่นนี้นะครับแน่นอนเลยว่าอย่างแรกเขาเป็น iPhone รุ่นเล็กนะครับที่ใช้ชิปตัวเดียวกันกับทางด้าน iPhone 11 Pro Max iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 นะครับนั่นก็คือชิป Apple A13 Bionic นะครับซึ่งก็ได้กระแสตอบรับที่ดีพอสมควรเลยนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันก็จะเป็น iPhone XR นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ยังเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดสำหรับ iPhone 2 รุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบรวมไปถึงราคานะครับว่าปัจจุบันในเดือนมิถุนายนปี 2563 iPhone XR แล้วก็ iPhone SE 2 ถ้าเราจะเลือกสักรุ่นหนึ่งนะครับเราควรที่จะเลือกรุ่นไหนเดี๋ยวทุกท่านจะได้คำตอบกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูข้อมูลทั้ง 2 รุ่นกันเลยด้านซ้ายมือจะเป็น iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับส่วนด้านขวามือก็จะเป็น iPhone XR นะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ iPhone XR ก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าทางด้าน iPhone SE อยู่แล้วนะครับซึ่งทุกท่านทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่า iPhone SE 2 มีขนาดเท่ากันเลยกับ iPhone 6 iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ในเรื่องของขนาดหน้าจอนั้น iPhone SE 2 จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับซึ่งก็เป็นหน้าจอแบบ Retina HD นะครับส่วน iPhone XR หน้าจอจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วเป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina HD นะครับซึ่งดีไซน์ของทั้ง 2 รุ่นก็จะเป็นดีไซน์แบบกระจกแล้วก็อลูมิเนียมนะครับในส่วนของกล้องหลังนั้นความละเอียดเท่ากันนะครับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลแล้วก็กล้องหน้าของทั้ง 2 รุ่นความละเอียดก็เท่ากันนะครับ 7 ล้านพิกเซลแต่จะต่างกันในส่วนของงานวิดีโอนะครับ iPhone SE รุ่นที่ 2 กล้องหน้าจะบันทึกได้ที่ความคมชัดระดับ HD 1080p ได้สูงสุดที่ 30 fps นะครับส่วนทางด้าน iPhone XR จะได้สูงสุดที่ 60 fps ซึ่งก็แน่นอนว่า iPhone SE 2 จะสแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม Home นะครับส่วน iPhone XR จะสแกนใบหน้าแทนในส่วนของชิปประมวลผลนะครับ iPhone SE 2 จะเป็นชิป Apple A13 Bionic ส่วน iPhone XR นั้นจะเป็น A12 Bionic นะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone SE 2 ก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับทางด้าน iPhone 8 นะครับส่วน iPhone XR นั้นใช้งานได้นานกว่า iPhone 8 Plus สูงสุดถึง 1.5 ชั่วโมงหรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone XR มีแบตที่อึดกว่าทางด้าน iPhone SE 2 อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของจอภาพกันสักนิดนึงนะครับ โดยที่ทั้ง 2 รุ่นก็จะเป็นจอแบบ LCD เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ขนาดหน้าจอเท่านั้น ก็คือ SE 2 จะเป็นหน้าจอ 4.7 นิ้ว ส่วน iPhone XR จะเป็น 6.1 นิ้ว ความละเอียดของ iPhone SE 2 จะอยู่ที่ประมาณ 1334 x 750 พิกเซล ที่ 326 ppi นะครับ ส่วนทางด้าน iPhone XR ความละเอียดก็อยู่ที่ 1792 x 828 พิกเซล ที่ 326 ppi นะครับ ก็มีความใกล้เคียงกันหน้าจอเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นต่างกันแค่ขนาดเท่านั้น โดยที่ก็แสดงผลแบบ True Tone เหมือนกันนะครับสำหรับกล้องหลังของทั้ง 2 รุ่นเป็นกล้องเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ความละเอียดเท่ากันเลยที่ 12 ล้านพิกเซล รูรับแสงหรือว่าค่า f ก็จะอยู่ที่ 1.8 เหมือนกัน มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical มาให้ ซูมดิจิตอลได้สูงสุดถึง 5 เท่าทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้สำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ รวมไปถึงการบันทึกวิดีโอนะครับของกล้องหลังสามารถบันทึกวิดีโอระดับ 4K ที่ 24 30 แล้วก็ 60 fps ได้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวหรือว่าการซูมดิจิตอลได้ 3 เท่าเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนในรายละเอียดของกล้องหน้านะครับ iPhone SE 2 จะเป็นกล้องแบบ FaceTime HD นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซล ส่วน iPhone XR จะเป็นกล้องแบบ True Depth ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกัน รูรับแสงหรือว่าค่า f อยู่ที่ 2.2 นะครับ มีโหมด HDR อัตโนมัติสำหรับภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดภาพถ่ายบุคคลพร้อม bokeh ที่สมจริง และการควบคุมระยะชัดลึกนะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น แล้วก็สุดท้ายนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone SE 2 ใช้งานได้ใกล้เคียงกับ iPhone 8 นะครับ ส่วน iPhone XR ใช้งานได้นานกว่า iPhone 8 Plus สูงสุดถึง 1.5 ชั่วโมง แล้วก็ยังสามารถชาร์จแบบไร้สายได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ถ้าให้สรุปในเรื่องของแบตเตอรี่ก็คือ iPhone XR จะอึดกว่าทางด้าน iPhone SE 2 นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบสเปคโดยรวมนะครับทั้งหมดของ iPhone SE 2 แล้วก็ iPhone XR ซึ่งก็แน่นอนว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ นอกจากในเรื่องของขนาด ซึ่งสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนก็เลือกซื้อรุ่นนั้นได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมมีมาให้กับทุกท่านได้เปรียบเทียบกันอยู่ 2-3 ล้านนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อน เว็บไซต์แรกเป็นของเว็บไซต์ Lazada นะครับ แน่นอนว่า iPhone SE ปี 2020 ราคาก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาทนะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone SE ปี 2020 นะครับจาก Lazada กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ส่วนของทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับมีการลดราคาลงมาให้แล้วสำหรับ iPhone SE 2 นะครับความจุ 64 กิกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 14,900 Shopee ลดราคาให้เหลือ 14,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เหมือนกันสำหรับ iPhone SE 2 ความจุ 64 กิก 14,500 บาทจาก Shopee นะครับ ไปดูกันต่อเลยที่ iPhone XR นะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยเหมือนกัน นี่เป็นรุ่นความจุ 64 กิกนะครับ จากราคาปกติ 21,900 บาท ก็ลดราคาเหลือ 20,900 บาท ซึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับที่มาขายผ่านทางเว็บไซต์ Lazada เป็นของแท้ 100%นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็ม ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Shopee iPhone XR ความจุ 64 กิกเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ 1 ปีเต็ม ก็ขายราคาเท่ากันเลยนะครับ 20,900 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ตรงความคิดเห็นด้านบนสุดชอบ iPhone SE 2 หรือว่าชอบ iPhone XR ก็เลือกซื้อกันได้เลยสำหรับราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มกันที่ iPhone SE 2 กันก่อน ยกตัวอย่างมาให้ดู 1 ค่ายเท่านั้นนะครับ เพราะว่าราคาก็จะคล้ายๆกันทั้ง 3 ค่ายมือถือ เป็นของค่าย True Move H นะครับ มีขายอยู่ 3 ความจุ 64 กิก 128 กิก แล้วก็ 256 กิก มีให้เลือกอยู่ 3 สีนะครับ สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดง ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 14,900 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา 7,300 บาทเท่านั้น เมื่อท่านซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนของเขานะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้ เริ่มกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1,299 บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone SE 2 ได้ที่ราคา 7,300 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 5,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 12,300 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา 850 นาทีนะครับ แล้วก็ยังสามารถโทรได้แบบไม่อั้นในเครือข่าย True Move H ส่วนโปรที่ 2 เป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone SE 2 ได้ที่ราคา 8,300 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ประมาณ 12,300 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับค่าโทรให้มา 650 นาที โทรในเครือข่ายได้แบบไม่อั้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 1,300 บาทนะครับ จ่ายล่วงหน้าด้วย 2,200 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 12,500 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับสำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา 400 นาที ส่วนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตทุกโปรนะครับ เล่นได้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ของ True Move H ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัด นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับ iPhone SE 2 นะครับ เริ่มต้น 7,300 บาทจากค่าย True Move H ส่วนทางด้าน iPhone XR นะครับ เป็นของค่าย True Move H เหมือนกัน มีขายอยู่ 3 ความจุ 64 128 แล้วก็ 256 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 21,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิกนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร สามารถซื้อได้ในราคา 9,900 บาทนะครับเมื่อเราซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนกับเขา ซึ่งก็มีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดให้เราเลือกดังนี้ เริ่มกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนก็ซื้อ iPhone XR ได้ที่ราคา 9,900 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 13,400 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา 1,200 นาที โทรในเครือข่ายได้แบบไม่อั้นนะครับ ตรงกลางเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 1,299 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 1,900 บาทนะครับ จ่ายล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 13,900 บาทเท่านั้น มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับค่าโทรให้มา 850 นาที โทรในเครือข่ายได้แบบไม่อั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone XR ความจุ 64 กิกได้ที่ราคา 11,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 14,400 บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ค่าโทรให้มา 650 นาที โทรในเครือข่ายของ True Move H ได้ไม่อั้นเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตของทั้ง 3 โปรก็ใช้ได้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุดถึง 300 เมกแล้วก็ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้แบบไม่อั้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อ iPhone XR เริ่มต้น 9,900 บาทจากค่าย True Move H ใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone SE หรือว่าจะเป็น iPhone XR ไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop หรือว่าศูนย์ True ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบสำหรับ iPhone 2 รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone SE 2 แล้วก็ iPhone XR แน่นอนว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งสุดท้ายถ้าให้ผมสรุปก็คือท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย iPhone SE 2 หน้าจอเล็กนะครับ แต่ว่ามีดีที่ CPU ที่แรงนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านนะครับว่าท่านจะเอาไปใช้แบบไหน ส่วน iPhone XR ก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ มีการปรับลดราคาลงมาอย่างต่อเนื่อง หน้าจอใหญ่ถึง 6.1 นิ้วเหมือนกันเลยกับ iPhone 11 นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็เลือกเป็น iPhone XR ไปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ